ที่รัก เอาเงินให้ผมสัก 30,000 นะ
ได้สิ เดี๋ยวฉันโทรขอผัวให้นะ
ฮัลโหลบีม
ฮัลโหลค่ะพี่โชค พี่โชคทำอะไรอยู่คะ
พี่กำลังออกมาคุยงานอะ กำลังจะกลับบริษัท
พี่โชคคะ ช่วยโอนเงินให้บีมสัก 30,000ได้ไหมคะ
เมื่อวานพี่เพิ่งโอนให้บีมไป 50,000ไม่ใช่เหรอครับ
พอดีว่าเพื่อนบีมเขาชวนมากินข้าว เขาเลี้ยงบีมมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้บีมอยากจะเลี้ยงเขาบ้างอะค่ะ
อ๋อ ได้สิ งั้นพี่โอนไปให้เดี๋ยวนี้แหละ
ขอบคุณนะคะพี่โชค บีมรักพี่โชคที่สุดเลย
ครับ
ขอการ์ดห้องที่จองไว้หน่อยค่ะ
ฮัลโหลพี่โชค
ฮัลโหลว่าไงเล็ก
ตอนนี้พี่อยู่ไหนครับ
พี่อยู่บริษัทอะมีอะไรหรือเปล่า
อาซออยู่กับพี่หรือเปล่าครับ
ซอไม่อยู่ บอกว่าออกไปกินข้าวกับเพื่อน
กินข้าว แต่ทำไมต้องมากินข้าวกับผู้ชายที่โรงแรมด้วยครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ รีบมาล่ะ
เล็ก เขาอยู่กันที่ห้องไหน
เมื่อกี้ผมไปถามพนักงานมาแล้วครับ เขาบอกอยู่ชั้น 3 ห้อง 301 ครับ
ที่รัก เดี๋ยวเขาต้องรีบกลับก่อนนะ
ทำไมมาทุกครั้งต้องเร่งรีบกลับไปขนาดนี้
ก็เขากลัวว่าผัวเขาจะรู้อ่ะ
บีม เมื่อไหร่จะเลิกกับเขา
พี่ก็อย่าใจร้อนสิ รอไปก่อนนะ
บีมก็พูดแบบนี้ตลอดแหละ จะให้พี่รออีกนานแค่ไหน
แต่ที่บีมทำไปทั้งหมดนี้ ก็เพื่ออนาคตของเราสองคนนะ ผัวบีมกำลังจะซื้อบ้านให้ รอเขาซื้อให้บีมเมื่อไหร่ บีมจะไปเลิกกับเขาทันทีเลย
บีม พี่ผิดไปแล้ว พี่ขอโทษนะ
ถ้าผัวบีมเขาไม่รวยอ่ะ บีมจะคบกับเขาทำไมล่ะ พอแล้ว บีมต้องกลับก่อนละ ดื่มน้ำก่อนนะคะที่รัก วันนี้เหนื่อยไหม บีมนวดให้นะ
อืม
พี่โชค มีกระเป๋ารุ่นใหม่ออกมาค่ะ สวยมากเลย
อย่าได้เหรอ ได้งั้นเดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ
พี่โชค หนูอยากได้บ้านที่เป็นของตัวเองสักหลังหนึ่งนะ
ได้สิ เดี๋ยวพี่ซื้อให้
ขอบคุณค่ะ
ใคร
มาส่งน้ำครับ
น้ำอะไรวะ ไหนละน้ำ เฮ้ย อะไรวะ
ไม่ต้องขยับ
พี่โชค
โทษที่ไหวน้องชาย เข้าผิดห้อง เล็ก ไป
พี่โชค
บีมจะไปไหน
ไป พี่โชค พี่โชคอย่าทิ้งบีมไปเลย บีมผิดไปแล้ว
ปล่อย
พี่โชค เราคบกันนานขนาดนี้ พี่จะทิ้งบีมได้ลงเหรอ
คนมีเงินแบบพี่ มีเหรอ ว่าจะขาดผู้หญิง วันนี้พี่ซื้อบ้านจากสะใภ้บีม บีมกับสะใภ้พี่ซะก่อน ไอ้น้องชาย ที่แท้ในชอบของมือสองนี่เอง
พี่โชค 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 พี่จะไปไหน
เงินก็ไม่มี บ้านก็ไม่เหลือ กูจะอยู่กับมึงทำไม